สุขาดีมีความสุขในห้องน้ำมีโถส้วม มีเช็ดชู่ มีถังขยะ มีถังน้ำ มีสายยาง อันดับแรกเราต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ เปลี่ยนแหม่ หนูอยากได้สีฟ้า เปลี่ยนรองเท้าเราเข้าห้องน้ำได้ครับเสียใจ อันนี้คืออะไรครับคุณครู
อันนี้คือแบบประเมินความพึงพอใจสำหรับการใช้ห้องน้ำนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนมีข้อเสนอแนะสามารถสแกน QR code ได้ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองสวรรค์ ไชยเชียงพิณ ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อพัฒนาห้องน้ำของสถานศึกษาให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม